สวัสดีครับ ต่อไปนี้ผมจะเล่าเรื่องแม่ของผม สวยและเก่งมากที่สุดเลยครับ จนผมนั้นรู้สึกอายแม่เลยทีเดียว แม่ของผมทำงานเก่งทุกอย่างครับ ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมคลองสายหนึ่ง มีบ้านหลังเก่าอยู่หลังหนึ่ง ที่ผู้คนต่างรู้จักกันดีครับ ไม่ใช่เพราะความหรูหราหรือความใหญ่โตของบ้านหลังนั้นนะครับ แต่เป็นเพราะผู้หญิงคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น คือแม่ของผมเองครับ แม่ชื่อเดือนครับ เป็นผู้หญิงวัยกลางคนที่ยังดูสวยเสมอ แม้จะผ่านช่วงวัยสาวมาแล้วก็ตาม แต่ความงามบนใบหน้าของแม่ผมไม่เคยจางหายไปเลยครับ ยิ่งไปกว่านั้นคือ แม่ผมยังเป็นคนเก่งรอบด้านอีกด้วย ไม่ว่าจะทำกับข้าว เย็บผ้า ทำสวน แม้แต่ซ่อมเครื่องยนต์เล็กๆ แม่ก็ทำได้หมด ผู้ชายภายในหมู่บ้านยังอายกันทั้งนั้นเลยครับ ส่วนผมเอง ชื่อนัทครับ อายุ ยี่สิบหก ปี เป็นลูกชายคนเดียวที่โตมากับแม่เพียงสองคนครับ หลังพ่อจากไปตั้งแต่ผมยังเด็ก ชีวิตผมกับแม่ผูกพันกันมาตลอดครับ แม่เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งครู เป็นทั้งเพื่อน และบางครั้งแม่ก็สวยเกินกว่าที่ผมจะรู้สึกได้แค่ ลูกชาย รักแม่เท่านั้นครับ ผมรู้ว่ามันผิดที่ผมมองแม่สวยเกินไป หรืออย่างน้อย ในสังคมคงมองผมกับแม่แบบนั้นครับ แต่หัวใจคนเราห้ามกันได้ที่ไหนล่ะครับ วันหนึ่ง ระหว่างที่แม่กำลังตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่ใต้ถุนบ้าน ผมเดินเข้ามาหาแม่ แกล้งเอาผ้าเช็ดหน้ามาวางพาดบนหัวแม่เล่นๆ อะไรของนัดเนี่ย แม่ทำงานอยู่นะลูก ก็ผมอยากหยอกล้อแม่เล่นนะครับ ก็เห็นแม่ทำงานเก่งไปหมดเลยนี่นา อยากรู้นักว่าแม่จะเก่งเรื่องความรักเหมือนงานพวกนี้หรือเปล่านะครับ แม่ผมเงยหน้าขึ้น มองผมด้วยสายตาขำปนดุ จะบ้าไปแล้ว นัด ใครเขาจะมาพูดเรื่องแบบนั้นกับแม่ตัวเองล่ะ ทำไมล่ะครับแม่ ก็แม่ยังสวยจริงๆอยู่นี่นา แม่หลบสายตา ไม่พูดอะไรต่อ มือยังจับเข็มกับด้ายแน่น แต่ผมรู้ดีว่า หัวใจของแม่กำลังเต้นแรง ไม่ต่างจากผมเลยครับ มันอาจเป็นรักต้องห้าม แต่ก็เป็นรักที่เกิดจากหัวใจบริสุทธิ์ ที่ลูกชายคนหนึ่งมีให้กับแม่ และผู้หญิงคนนั้นก็เก่งมากที่สุดในชีวิตของผมครับ และผมเองก็คิดเสมอว่า ถ้าโลกนี้ใครไม่ต้องการแม่ผม ผมก็จะขอเป็นคนเดียวที่ต้องการแม่มากที่สุดครับ ไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตาม ก็ตามใจหัวใจของแม่เลยครับ หลังจากวันนั้นผมก็สังเกตเห็นว่าแม่นั้นดูแปลกไปเล็กน้อยครับ แม่ยังคงตื่นแต่เช้า เตรียมข้าวออกไปขาย กับข้าวเหมือนเดิมครับ แต่ทุกครั้งที่หันมาเจอสายตาผม แม่มักจะหลบสายตา หรือไม่ก็แกล้งดุใส่เพื่อปิดบังความรู้สึกตัวเองครับ สำหรับผมแล้ว แววตาแบบนั้นมันน่ารักมากกว่า ที่จะกลัวเสียอีกครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง ฝนตกหนักกลางคืน ผมได้ยินเสียงแม่เดินออกมาหาอะไรกินในครัว แม่ยังไม่นอนอีกเหรอครับ ผมเดินออกไปหาแม่ด้วยชุดนอนธรรมดาครับ แม่หิวน่ะ เลยออกมาหาอะไรอุ่นๆกินน่ะ จะได้รู้สึกดีหน่อย แม่ผมตอบเบาๆ ผมเดินเข้าไปช่วยแม่ หยิบหม้อ หยิบช้อน ผมพยายามไม่พูดอะไรเรื่องวันก่อน แต่ในใจกลับรู้สึกอึดอัดไปครับ แล้วแม่ก็พูดขึ้นมาก่อนผมอีก เสียงของแม่แผ่วเบากว่าฝนที่ตกกระทบหลังคาเสียอีกครับ นัด เรื่องวันนั้นน่ะ อย่าพูดขึ้นมาแบบนี้อีกนะลูก แม่ไม่ชอบเลย ทำไมเหรอครับแม่ ก็มันไม่เหมาะ แม่เป็นแม่ของนัดนะลูก ผมวางช้อนลงบนโต๊ะ ถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะพูดเสียงจริงจัง แต่แม่ไม่ได้มีใครแล้วนี่ครับ แม่ก็รู้ว่าผมรักแม่มากแค่ไหน แม่เงียบไป น้ำตาคลอเบ้า ผมค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ดึงมือแม่มากุมไว้แน่น ผมไม่ได้ต้องการให้แม่เป็นอะไรหรอกครับ แค่แม่ไม่ผลักไส ไล่ส่งหัวใจของผมออกไปก็พอ มันจะดีเหรอนัด สังคมอ่ะ จะมองแม่กับลูกยังไง ผมไม่สนใจหรอกครับแม่ ผมสนแค่หัวใจแม่เท่านั้นครับ แม่ ผมรักแม่จริงๆนะครับ รักมากที่สุดด้วย แม่รู้แล้วนัด นัดไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะ แม่เองก็รักนัดไม่แพ้อะไรกับนัดรักแม่ แม่ของผมพูดจบก็ได้แต่ยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆพยักหน้าเบาๆ น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงบนหลังมือของผมครับ แล้วถ้าลูกไม่รังเกียจแม่ ที่แม่เป็นแบบนี้ แม่ก็ไม่อยากจะไปไหนอีกแล้วนะนัด คืนนั้นฝนยังตกอยู่ครับ แต่ภายใต้บ้านหลังเล็กๆนั้น มีไออุ่นของความรักบางๆ ที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆครับ ไม่ต้องบอกใคร ไม่ต้องแสดงให้ใครรู้ เพียงแค่แม่กับลูกชาย ที่รักกันมากกว่าอะไร ผมเอง ก็รู้สึกว่า ผมได้ใจแม่ทั้งหมด มากกว่าคนในโลกนี้ครับ หลังจากคืนนั้นความสัมพันธ์ระหว่างผมกับแม่ก็เปลี่ยนไปครับ แม่ไม่ได้พูดอะไรอีก ไม่ได้บอกว่าผมผิด ไม่ได้หลบตาผมอีกแล้วครับ แต่แม่เลือกที่จะอยู่ใกล้ผมมากขึ้น เวลานั่งกินข้าวด้วยกัน แม่จะคอยตักข้าวใส่จานให้กับผมอยู่เสมอ เวลาออกไปขายกับข้าวที่ตลาด ผมจะคอยถือของให้แม่เสมอ เดินตามอยู่ข้างๆ เหมือนสามีภรรยาคู่หนึ่งมากกว่า ที่จะเป็นแม่ลูกกันครับ ผู้คนเริ่มซุบซิบกันบ้าง แต่แม่กับผมไม่สนใจหรอกครับ คืนหนึ่ง ผมตื่นขึ้นมาตอนกลางดึก และได้ยินเสียงฝนตกพรำอีกครั้ง ผมเดินออกมาจากห้องนอน เห็นแม่ยืนพิงระเบียงไม้อยู่ที่หน้าบ้านครับ ใส่เสื้อตัวบางๆ ผมปล่อยยาวปะบ่า เปียกชื้นจากไอฝน ผมเดินเข้าไปหาแม่จากทางด้านหลัง ค่อยๆโอบกอดแม่ไว้ นัท เสียงแม่เรียกชื่อผมเบาๆ แต่ไม่ได้ขัดขืนอะไรครับ แม่หนาวไหมครับ ผมกระซิบที่ข้างหูแม่ แม่ไม่ตอบ มีเพียงเสียง ใจแม่ที่เต้นแรง อยู่ในอ้อมแขนผมครับ แม่ไม่หนาวหรอกลูก ถ้ายังมีนัดอยู่ด้วยน่ะ ผมซุกหน้าลงที่ไหล่แม่ สูดกลิ่นหอมอ่อนๆของสบู่ที่แม่ชอบใช้ครับ แม่ครับ ถ้าผมขออยู่ข้างๆแม่ แบบนี้ทุกคืน แม่จะว่าอะไรไหมครับ แม่หันกลับมามองหน้าผมตรงๆ ดวงตาคู่งามสะท้อนแสงไฟสลัวจากภายในบ้าน แม่ไม่ว่า ถ้านัดต้องการแบบนั้นจริงๆนะลูก ไม่ใช่แค่ต้องการนะครับ ผมรักแม่จริงๆนะครับ และอยากจะอยู่ใกล้แม่ อยากจะดูแลแม่ให้มากที่สุดมากกว่านี้ครับ ครั้งนี้แม่ไม่พูดอะไรอีก แม่เลือกที่จะยกมือขึ้น โอบรอบคอผมเบาๆ ดึงผมเข้าไปหา ริมฝีปากของแม่แตะที่หน้าผากของผมเบาๆครับ งั้นคืนนี้อยู่กับแม่ที่นี่ ไม่ต้องไปไหนนะลูก เสียงฝนพรำต่อไปเหมือนเป็นเพลงกล่อมใจในคืนรัก ที่ไม่มีใครต้องรู้ ไม่มีใครต้องเห็น เพราะสำหรับผม กับผู้หญิงคนนี้ คือผู้หญิงคนเดียวในชีวิตที่ผมต้องรักและดูแลไปจนวันสุดท้ายของลมหายใจผมครับ สวัสดีครับ